สวัสดีครับ ผมกันณัฐนภัทร รัชตวิวัฒน์ ซี อี โอ และ Co-founder ของบริษัท Blendata วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จัก Blendata ใน สอง นาทีครับ ว่าเราคือใคร เราช่วยองค์กรทำ Big Data และ เอ ไอ อย่างไรบ้าง ในยุคที่ เอ ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ Big Data จึงเป็นหัวใจหลักในการทำ เอ ไอ ให้ประสบความสำเร็จ แต่โครงสร้างพื้นฐานข้อมูลขนาดใหญ่แบบดั้งเดิมมักมีข้อจำกัด ไม่สามารถทำโปรเจกต์ด้าน เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ สาม ความท้าทายหลักที่มักจะเจอกับระบบจัดการข้อมูลแบบดั้งเดิม หนึ่ง ระบบดั้งเดิมไม่สามารถขยายและปรับแต่งให้รองรับกับ เอ ไอ และ Big Data ได้มีประสิทธิภาพ สอง ระบบเดิมมักมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก และไม่สามารถรองรับข้อมูลและ Workload ที่หลากหลายได้ สาม ระบบเดิมมักถูก lock in อยู่กับผู้ให้บริการเพียงรายเดียว ไม่สามารถต่อยอดการใช้งานได้อย่างอิสระ Blendata เป็นบริษัทผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ด้าน Big Data และ เอ ไอ ช่วยให้องค์กรสามารถมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่ และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้อย่างครบวงจร Blendata ใช้แนวคิด Data Lakehouse ที่รวมจุดแข็งระหว่าง Data Lake และ Data Warehouse เข้าด้วยกัน ซึ่ง Blendata Enterprise จึงเป็นซอฟต์แวร์ Data Lakehouse ที่สามารถทำงานได้ทุก environment ไม่ว่าจะเป็น On Cloud On Premise หรือ Hybrid ช่วยให้ธุรกิจสามารถใช้งานข้อมูลได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโครงสร้างหรือไม่มีโครงสร้าง รองรับทุกการใช้งานจนถึงด้าน เอ ไอ และ Machine Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยต้นทุนการใช้งานที่คุ้มค่า อีกทั้งยังเป็นแพลตฟอร์มในรูปแบบเปิดบนฐานเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมอย่าง Apache Spark จึงทำให้องค์กรสามารถต่อยอดการใช้งานได้ตนเองอย่างอิสระ วันนี้ Blendata ถูกใช้งานแล้วครอบคลุมมากกว่า แปด กลุ่มอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มหลักด้านข้อมูลและ เอ ไอ ให้กับกลุ่มโทรคมนาคม การไปทดแทนแพลตฟอร์มข้อมูลแบบดั้งเดิมของบริษัทน้ำมัน หรือแม้กระทั่งการเป็นเครื่องมือจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของธนาคารชั้นนำ ซึ่งนั่นเป็นเครื่องยืนยันว่า Blendata คือคำตอบของธุรกิจที่ต้องการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและ เอ ไอ